ผมแม่นมากเพื่อนรู้ยัง อ่ะมาบอกเลยว่า คนจริงต้องยิงครึ่งสนามฮะผมยิงเลยฮะโคตรไกลฮะยิงธรรมดาโลกไม่จำแล้วต้องยิงไกลมากๆฮะ รู้เขาว่าเล่นเป็นซีลองเลยไอ้บ้าผมยิงเลยฮะไม่ต้องห่วงนะสแต็กระดับพระเจ้าฮะ
レギュラーに弱いのがいるか。
เฮ้ยเกมบั๊กปะเนี่ยเกมมันบั๊กเหรอทำไมผมยิงแม่นขนาดนี้ครับเนี่ย ซนมั้งสงสัยซนมั้ง แล้วหล่อโอ้โห fadeaway โคตรเท่ฮะ ยกซ้ายยกขวาโอ้โหแล้วหมุนขนาดนี้บอกเลยว่าตามทันยังไงฮะเนี่ยเด็กกับบอลในตำนานผมยิงเลยไกลมากฮะเฮ้ย Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ หายไวๆ ไม่สบายเหรอ ชื่อหายไวๆเล่นอะไรดีฮะอีกสัก2เกมเหมือนพี่เล่นครบหมดแล้วป่ะวันนี้ดีครับลุงพามเพื่อนทักอ่ะ เจอชิโอซากิเลย เดี๋ยวกดชิโอซากิเลยโมโห มากิชินิจิพามขอมา ผมเล่นชิโอได้ไหมครับมันเก่งมาก มันสระเอรูลี <laughs> รูลีพอนะได้อยู่ ถามเพื่อนก่อนเล่นชิโอซากิได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวรอ ทำเรื่องอนุมัติอยู่นะครับตอนนี้ผบ.ทบ.หายไวๆกำลังคิดอยู่นะเคครับเคครับ เดี๋ยวผมช่วยรี
高校は中学とは違うぞ。
ผมแม่นมากเพื่อนรู้ยัง อ่ะมากิเลเจนฮานากาตะ อัลตร้าซากุอัลตร้าอย่างเงี้ยหรอ เกินไปเปล่าพุ่งตัวบล็อกชะตาไพ่ตายเปลี่ยนทางรับบอลนะ มาแล้วฮะชิโอซากิ patch หน้าได้ buff ด้วยนะสำหรับชิโอซากินะครับ มิจจี้3เหรอเล่นไปแล้วป่ะ ตึงจัดพ่อบ้านใจกล้าธรรมดาอยู่แล้วเราแบบคนจริง หัวกิ้วยังอยู่ไหมครับเนี่ยพี่มาสารโดนรวบไปแล้วคนนึงตอนนี้พี่ขยับมาเป็นหัวหน้าแก๊งแทน ลิง3แต้มเหรอบ้าแค่นี้ก็แพ้เยอะแล้ว พวกนายให้เราชนะบ้างขนาดเราจริงจังเรายังแพ้เขาเลยผมยิงเลยฮะลูกแรกเปิดไปแบบสบายๆเพราะอะไรเพราะบอลจะเด้งกลับมาหาลูกว่าลูรีบาวยังไงล่ะ
上等だ。
ลูกว่าเหมือนจะ AFK ไปแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โหแล้วตัวคืนกลับมาฮะแล้วปลายหลอกปั๊บแล้วเรียบร้อยหวานเจี๊ยบฮะหมุนตัวอย่างไรให้โลกจำได้นะครับบอกเลยว่า คนจริงต้องยิงครึ่งสนามฮะผมยิงเลยฮะโคตรไกลฮะยิงธรรมดาโลกไม่จำแล้วต้องยิงไกลมากๆฮะ ตามมามากิ เดี๋ยวรู้จักชิโอซากิกิเหมือนกันด้วยฮะ ดันมาชื่อกิเหมือนผมเอ้า <laughs> พี่หนุ่มได้เดี๋ยวพี่ตบหนึ่งให้พามก็ชนแล้วก็ไปตบจังหวะ2เอานะ ลูกว่ามาทำไมไปทำแต้มเนี่ยไอ้บ้า ว่าไอพี่ทำแต้มจริงเหรอ ยิงเนี่ยให้ผมทำแต้มผมก็ยิงเนี่ย stack ระดับพระเจ้านะชิโอซากิแผ่นหน้าได้ buff มาด้วยบอกเลยว่าสบายๆฮะตัวนี้ฮะตัว main ตัวต่อไปโอ้ยชนลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะผมยิงหลอกชาบูแล้วก็ยิงนะเพราะอะไรเก็บ stack ฟรีลูกว่ามา standby รอแล้วนะครับ ยกซ้ายยกขวาโอ้โหแล้วหมุนขนาดนี้บอกเลยว่าตามทันยังไงฮะเนี่ย มันผิวอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ชิโอซากิเต้นอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายอ๋อลงไปนอนกองกับพื้น <laughs> รู้เขาว่าเล่นเป็นซีลองเลยไอ้บ้าผมยิงเลยฮะไม่ต้องห่วงนะ stack ระดับพระเจ้าฮะ
レギュラーに弱いもんがいるか。
เฮ้ยเกม bug ปะเนี่ยเกมมัน bug เหรอทำไมผมยิงแม่นขนาดนี้ครับเนี่ยผมไม่รู้สึกผมไม่เคยรู้เลยว่าผมจะยิงแม่นขนาดนี้ผมยิงเลยเก็บ stack ด้วยการโดนตบนะครับผมเอาอุ้ยไม่ทันลูกว่า เก็บบอลไม่ทันนะเมื่อกี้ จ้วงจ้วงติดมือเลยว่ะดูดิโดดอุ้ยมากี่ตีมือฮะ ซนมั้งสงสัยซนมั้ง แล้วรอโอ้โห fadeaway โคตรเท่ฮะ ลูกนี้ฮะหมุนล้มไปหนึ่งด้วยตอนแรกนึกว่าไม่ล้มมาผม fadeaway อีกทีด้วยฮะอย่างเท่เลยฮะ ลงไปนอนกองกับพื้นผมรอเก็บบอลเดียวเลย เด็กเก็บบอลในตำนานผมยิงเลยไกลมากฮะเฮ้ย ทำไมอ่ะ เอ้ามันแอบ buff ตัวละครเชียวสกิเหรอ บ้าโคตรแม่นเลยอ่ะ โห แม่นมากฮะ ผมตกใจ <laughs> ผมตกใจเลยอ่ะแม่นเกินไปผม ulti เลยฮะ back step fadeaway NBA ยังต้องทึ่งนะครับเจอผม back step fadeaway อย่างเท่ แม่นเกินชิโอซากิร่างทองปะเนี่ย <laughs> หรือเกมเขาแอบ buff ชิโอซากิมาหรือเปล่าไม่รู้แล้วเรียบร้อยเลยฮะชนยับเลยฮะนี่ฮะรบกวนไม่ลงครับผม block out center ไปซากุ rebound แล้ว center ว่าอย่างไรฮะมากิว่าอย่างไรมากิรบกวนรุนแรงมันจะไปลงได้อย่างอ่ะลงเว้ยมันจะไปลงได้อย่างไรลงฮะ เกินไปปะวะ ไปฮะลูกว่า เลย up ไป ดี เฮ้ยเหมือนเกม bug เลยอ่ะหรือไม่มันก็แอบ buff อ่ะคือ patch หน้ามันอาจจะแม่นเท่านี้เลยหรือเปล่าเขาเอา patch เข้ามาก่อนหรือเปล่า โคตรแม่นเลยโอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นรัวๆเลยฮะควรหลัง โอ้โหลูกว่าตบด้วยติด passive เก็บบอล <laughs> ลำไทยยังตัวติดเลย เกินไป เฮ้ยมากิเลยดี มากิยังล้มอะฮะ ผมเลยอัพหลอกส่งโคตรเท่ฮะโอ้โหดูจังหวะ3ไม่ลง ดวงคือความสามารถอย่างหนึ่ง วู้ฮู้อุ้ย ซากุอ๋อร่างอัลต้า ตบโคตรไกลเลยฮะ โอ้โหร่วงเลยฮะ ไอ้ซากุบังฮะซากุอย่าบังนี่ดี ผมยิงหลังสกรีนเลย ไกลไปหน่อย rebound ยัง rebound ล้มเหลว ช็อตเกมพลิกต้องเข้าแล้วรบกวนรุนแรงโอ้โหลูกอุ้ย ดวงมันไปอยู่ที่มากิแล้วฮะ <laughs> มากิโดนตบก็ไม่เป็นไร เอาเน็ตบินเน็ตบิน ดีๆเน็ตเดี๋ยวเพิ่งบิน โอ้โหมันตบไกลอะไรขนาดนั้นวะ ไม่ตบคือแตกนะบอกเลยตบไม่โดนคือแตกฮะ มันแม่นเกินไปวะเนี่ย นี่พี่ยิงจนพี่เขินแล้วนะเว้ยจริงๆคือมันยิงแสกหน้าลง5ลูกแล้วป่ะเกมเนี้ย โคตรเวอร์เลยฮะ ไกล8 เมตรโอ้โห stack 2ก็แม่นผมใช้ rune 3อ่ะ เฮ้ยพี่ว่ามัน buff มาแล้วนะแบบเนี้ยชิโออ่ะมันแม่นเกินไปอ่ะคือพี่ใช้ rune 3แต้มนะเว้ยยิง2แม่นขนาดนี้ได้ยังไง ยิงเลยฮะลูกนี้ไม่ลงแน่นอนไม่มี stack นะครับ <laughs> ระวัง steal ตบไปดิสวยลูกว่าผมเก็บบอลเองสู้ไปลูกว่า วนกับอุ้ย เฮ้ย มันใส่ไอ้นี่มาผิดหรือเปล่ามันใส่โค้ดมาผิดหรือเปล่าคือพี่มี stack เดียวพี่ยิงได้ตลอดเนี่ย stack เดียว stack เดียวไม่เกิน2 stack เลยอ่ะ โคตรแม่นเลยตอนนี้คือ stack เคลียร์ไม่มี stack นะเดี๋ยวยิงทิ้งไปก่อนนะครับอันนี้ไม่มี stack นะแต่ยังไม่ลง 100% เนี่ยอันนี้คือ1 stack นะที่พี่กำลังจะยิงเนี่ย1 stack ดูนะ โอ้โหโดนตบอะเลยไม่รู้เลยลงหรือเปล่า <laughs> เลยดูไม่ออกเลยลงหรือเปล่าโดนตบอะเจอแขนซ้ายตำนานปิดไฟซะด้วย เวอร์มากเลยอ่ะชิโอนี่หมดเวลาก่อนนะไม่ได้ทดสอบอีกทีนึงอ่ะเมื่อกี้โดนตบไง เวอร์จริงนะอันเนี้ย โอ้โห meta ตัวต่อไปชิโอซากินะครับใครยังไม่มีฮะต้องรีบให้มีแล้วแล้วเหมือนมันจะออกจากเกมไปแล้วด้วย ขออีกตาครับพี่ จะดีเหรอฮะกดไป27คะแนนเลยนะครับชิโอซากิฮะแต่ว่าตัวละครน้องชิโอซากิเนี่ยเราหยิบมั่วไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบหลายคนจัดให้เป็น tier ที่มันต่ำนะครับทำให้เวลาไปลง rank เนี่ยเพื่อนจะเจ็ดติ๊กเอาง่ายๆนะครับเราต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนซึ่งเกมนี้พี่ขอเพื่อนแล้วว่าเล่นได้ไหมเพื่อนบอกว่าจัดไปครับพี่แค่นั้นเองฮะ เราจะหยิบแบบมั่วๆอยู่ดีหยิบมาเลยอย่างเงี้ยเพื่อนคิดว่าเราจะโยนไง ประมาณนี้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel